สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง USA Auto Car Review ช่องที่เราจะพาคุณไปพบกับข้อมูลเชิงลึกของรถยนต์ใหม่ล่าสุดในตลาดอเมริกา รีวิวครบถ้วนทั้งดีไซน์เครื่องยนต์เทคโนโลยีสมรรถนะความปลอดภัยและความสะดวกสบายสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถกระบะขนาดกลางที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในปีนี้ นั่นก็คือ Chevrolet Colorado รุ่นปี 2025 รถที่ถือว่าเป็นการปรับโฉมและพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเพื่อรองรับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์ การผจญภัยและการขับขี่ในชีวิตประจำวัน Chevrolet Colorado 2025 ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ผู้ขับขี่รุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งความแข็งแกร่งและความทันสมัย ดีไซน์ภายนอกถูกปรับให้มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น กันชนหน้ามีมิติที่ชัดเจนและดูบึกบึน กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้เชฟโรเลตที่โดดเด่นดวงไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบที่ให้ทั้งความสว่างและดีไซน์ที่ล้ำสมัย ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายคมชัดสะท้อนพลังงานและความดุดัน ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่รองรับทุกสภาพถนน สำหรับด้านท้ายของ Colorado 2025 ก็มีการปรับปรุงไม่แพ้กันฝาท้ายถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายขึ้น มาพร้อมระบบช่วยผ่อนแรงเปิดปิดได้สะดวกแม้ใช้เพียงมือเดียว ไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่ดูแข็งแกร่งและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว รวมถึงพื้นที่กระบะท้ายที่สามารถรองรับการบรรทุกได้มากขึ้น ทั้งด้านความกว้างและความทนทาน เมื่อมองเข้าไปในห้องโดยสาร Colorado 2025 ได้ยกระดับความหรูหราและความทันสมัยภายในให้แตกต่างจากกระบะทั่วไป พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่จออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่กว่าเดิม รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอดิจิทัลแสดงผลการขับขี่ที่ทันสมัย เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระ นั่งสบายแม้เดินทางไกลและวัสดุภายในถูกเลือกใช้แบบพรีเมียมมากขึ้น เพิ่มความรู้สึกหรูหราเหนือกว่ารุ่นก่อนหน้า ในส่วนของเครื่องยนต์ Chevrolet Colorado 2025 มาพร้อมตัวเลือกหลากหลายตามความต้องการของผู้ขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบใหม่ที่ให้ทั้งกำลังและความประหยัดน้ำมัน หรือเครื่องยนต์ดีเซลที่ขึ้นชื่อเรื่องแรงบิดและความทนทาน นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเกียร์อัตโนมัติให้ตอบสนองรวดเร็วและนุ่มนวล รองรับทั้งการขับในเมืองและการลากจูงหนักบนเส้นทางสมบุกสมบัน สมรรถนะของ Colorado 2025 ถือเป็นจุดเด่นที่ไม่อาจมองข้าม ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบใหม่ช่วยให้สามารถลุยได้ทุกสภาพถนน ตั้งแต่ทางลาดยางจนถึงเส้นทางออฟโรดที่สมบุกสมบัน ระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงให้ดูดซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ให้ทั้งความมั่นคงและความนุ่มนวลในการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ที่เลือกได้หลากหลาย เช่นโหมดออฟโรด โหมดลากจูง หรือโหมดประหยัดเชื้อเพลิง ด้านความปลอดภัย Chevrolet Colorado 2025 ก็ใส่ใจเป็นพิเศษติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เต็มรูปแบบ เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบช่วยให้อยู่ในเลน และกล้องรอบคันที่ช่วยให้การขับในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้น อีกทั้งโครงสร้างตัวถังยังใช้วัสดุที่แข็งแรงและผ่านมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูง Colorado 2025 ยังมุ่งเน้นการเชื่อมต่อดิจิทัลภายในรถ มีระบบ Wi-Fi Hotspot รองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้หลายเครื่องพร้อมกัน ช่องชาร์จ USB แบบ C และ A หลายตำแหน่งรวมถึงแท่นชาร์จไร้สายทำให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งสะดวกสบายไม่ขาดการติดต่อ เชฟโรเลตยังเข้าใจกลุ่มลูกค้าที่ใช้รถเพื่อทำงานและการบรรทุกหนัก กระบะท้ายของโคโลราโด 2025 ถูกออกแบบให้มีจุดยึดมากขึ้นรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆ ทั้งกล่องเก็บของรางเลื่อนหรือฝาปิดกระบะอีกทั้งยังมีไฟส่องสว่างที่กระบะท้ายเพื่อความสะดวกในการใช้งานกลางคืน ในด้านเทคโนโลยีโคโลราโด 2025 ก้าวล้ำไปอีกขั้นด้วยการติดตั้งระบบช่วยจอดอัตโนมัติ กล้องมุมมองหลายทิศทางที่ทำให้ผู้ขับเห็นรอบคันแบบ 360 องศารวมถึงการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ทำให้รถได้รับการปรับปรุงฟีเจอร์ใหม่ๆ อยู่เสมอโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการบ่อยๆ เมื่อพูดถึงการใช้งานจริงโคโลราโด 2025 สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง ด้วยความคล่องตัวที่มากขึ้นมุมเลี้ยวที่แคบลงและระบบพวงมาลัยที่แม่นยำในขณะเดียวกันก็ยังมีพลังเพียงพอสำหรับการลากเรือ รถพ่วงหรืออุปกรณ์ทำงานหนักเรียกได้ว่าเป็นรถกระบะที่ผสมผสานทั้งความอเนกประสงค์และความหรูหราได้อย่างลงตัว หากเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดโคโลราโด 2025 โดดเด่นเรื่องการออกแบบที่ดูแข็งแรงทันสมัย เทคโนโลยีภายในที่เหนือชั้น และสมรรถนะที่ไว้ใจได้สำหรับคนที่มองหารถกระบะที่ไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะในการทำงาน แต่ยังเป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวันและการผจญภัยในวันหยุดโคโลราโด 2025 ถือว่าคุ้มค่ามาก ในอนาคตเชฟโรเลตยังมีแนวโน้มที่จะพัฒนาเวอร์ชั่นไฟฟ้าหรือไฮบริดของโคโลราโดเพื่อตอบสนองความต้องการด้านพลังงานสะอาด แต่สำหรับรุ่น 2025 นี้ก็ถือว่าเป็นการยกระดับครั้งใหญ่ของรถกระบะที่ครองใจผู้ใช้มายาวนาน ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของ Chevrolet Colorado รุ่นปี 2025 ที่ถูกพัฒนาให้เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์การใช้งานครอบคลุมทุกรูปแบบ และแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของ Chevrolet ที่จะมอบทั้งพลังสมรรถนะความปลอดภัยและความสะดวกสบายในคันเดียว ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่อง USA Auto Car Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ และข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์ในอนาคต ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันในคลิปถัดไป